สวัสดีครับ ผมนาทนะครับผมจากบอลกาแฟสาขาราชบุรีนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าน้ำนะครับผม เครื่อง Lamarzocco Linea PB นะครับผม ครับผม เดี๋ยวเรามารู้จักปุ่มการใช้งานกันก่อนนะครับ ปุ่มที่ 1 และปุ่มที่ 2 นะครับผมจะเป็นปุ่มชงกาแฟ ปุ่มที่ 3 นะครับจะเป็นปุ่ม manual หัวฝั่งขวาก็เช่นกันนะครับผม ปุ่มชงกาแฟนะครับผมถึงแม้จะมีอยู่แค่ 4 ปุ่มนะครับ แต่เครื่องตัวนี้ครับผมสามารถชงกาแฟได้ทั้งหมด 8 เมนูเลย เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผมเราต้องอัดกาแฟเตรียมเอาไว้เลยในด้ามชงนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมฝั่งขวากดปุ่ม manual ค้างไว้ประมาณ 5 วินาทีนะครับ ครับผมเมื่อขึ้นภาษาอังกฤษคำว่า Group Dose Setting นะครับให้เราปล่อยมือ เสร็จแล้วกดปุ่ม Manual เข้าไปอีกหนึ่งครั้ง ขึ้นภาษาอังกฤษคำว่า Program Volume Dose นะครับผม กดปุ่ม Manual เข้าไปอีกหนึ่งครั้ง ครับผมขึ้นภาษาอังกฤษคำว่า Please enter to S นะครับ ตอนนี้มันให้เราเลือกนะครับผมว่าเราจะตั้งปุ่มไหน เสร็จแล้วนะครับผมเราใส่ด้ามชงเข้าไปเลย เสร็จแล้วนะครับผมกดปุ่มที่เราจะตั้งได้เลยนะครับครับผมสมมตินะครับผมว่าเราได้ปริมาณน้ำตามที่เราต้องการแล้ว เรากดปุ่มเดิมอีกหนึ่งครั้งนะครับผมเพื่อหยุดและบันทึกมัน เรียบร้อยครับผม ทีนี้ครับผมเราสามารถตั้งปุ่มที่ 2 ตามมาได้เลย ผมใส่ด้ามชงเข้าไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมกดได้เลยโอเคนะครับ เมื่อได้น้ำตามปริมาณที่เราต้องการแล้วนะครับผม กดปุ่มเดิมนะครับผมเพื่อหยุดและบันทึก เรียบร้อยนะครับผม หัวฝั่งขวาก็เช่นกันนะครับผมทำเหมือนกัน แต่ถ้าเราไม่อยากจะตั้งใหม่นะครับผม เราอยากจะ Copy ปุ่มที่ 1 และปุ่มที่ 2 นะครับ มาไว้ฝั่งขวา เราก็สามารถทำได้เลยนะครับผม โดยการกดปุ่ม Manual นะครับผม กลับมาที่หน้าโปรแกรม Volume Dose นะครับ และกดปุ่มที่ 2 นะครับผมเพื่อเลื่อน หาคำว่า Copy Dose นะครับผม และกดปุ่ม Manual เข้าไป 1 ครั้ง เสร็จแล้วนะครับผม มันจะขึ้นภาษาอังกฤษคำว่า Push button to copy นะครับ ทีนี้ครับผมเราจะ copy ปุ่มไหนมาไว้ปุ่มไหนเราก็กดได้เลยนะครับ สมมติว่าจะ copy ปุ่มที่ 1 นะครับผม เราจะ Copy มาฝั่งขวามานะครับผม เราจะ Copy กลุ่มที่2นะครับผม มาไว้ฝั่งขวาปุ่มที่2นะครับ แค่นี้เท่านั้นเองครับผม เสร็จแล้วกดปุ่ม Manual เพื่อออก เรียบร้อยนะครับผม ปุ่มชงกาแฟนะครับผมแต่ละปุ่มนะครับสามารถชงกาแฟได้2ระดับนะครับผมตัวนี้แหละครับผมที่ผมบอกอยู่ว่า เครื่องชงกาแฟมีอยู่4ปุ่มก็จริงนะครับแต่สามารถชงกาแฟได้หมด8เมนูนะครับผม วิธีทำนะครับผมง่ายมากเลย ใส่น้ำชงเข้าไปก่อนเลยนะครับ ครับผมเสร็จแล้วนะครับผมเราอยู่หน้าโปรแกรม Volume Dose นะครับผมกดปุ่ม Manual เข้าไป1ครั้ง ครับผม ผมจะลองตั้งปุ่มที่2นะครับผม วิธีการตั้งนะครับผมตอนนี้เราต้องกดค้าง ประมาณ3วินาที ครับผมและปล่อยมือ ครับผมเมื่อได้น้ำตามปริมาณที่เราต้องการนะครับผมเรากดหยุดเพื่อบันทึก เรียบร้อยครับผมทีนี้ปุ่มที่2ก็สามารถทำได้2ระดับนะครับผม ครับผมเสร็จแล้วนะครับผมกดปุ่มเมนนวลนะครับเพื่อออกจากเมนู ครับผม เลื่อนไปหาคำว่า Group Dose S นะครับ ครับผมแล้วก็เลื่อนไปหาคำว่า Exit Menu นะครับ เรียบร้อยครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมวิธีการตั้งน้ำชงกาแฟเป็นไงครับผมไม่ยากเลยใช่ไหมครับผม ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ